อันนี้ตั้งศูนย์ M4 ตอนกลางคืนนะ ก็ ไฟมันไม่มีในสนามอ่ะก็ต้องอาศัยเปิดไฟจากปืน ไฟฉายจากปืนส่องไปให้เห็นเป้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมายิงลูก taser กัน เลเซอร์ก็คือลูกส่องวิถี โอเคครับ รอชม ไปกด burst ใช่ไหมนี่คือ burst 3 นัดครับ
สงสัย อือหือ
อันนี้ semi เดี๋ยว save ไปก่อน save ไปก่อน save
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปดูเป้ากัน
ว่าเตลิดอะ
ตึกตึกเล็กนับไปไหนไม่รู้
ตรงไหนนะตัวขออีกที
อันนี้1 นัดอันนี้1 นัด มันเป็น burst ไงครับ3 นัด เป็นไงล่ะเสียง
อืม
ปลดมาที่ semi โอเค semi ไหม ตาผมก็ลายโอเคครับ
ไม่รู้เลยตรงไม่ตรง
โอเค taser เห็นชัดเลย
อยากเห็นจังเลยอะว่าโดนตรงไหนเนี่ย
โอเค save
ขอไปดูกัน จะได้ตั้งกล้องถูก
แต่ผมว่าเขาน่าจะต้องมาไล่ให้ล่ะเพราะว่าเขามีแฟลชต้องนอนกัน
อืม
<laughs>
นี่
ตรงนี้
ใช่ไหม
ครับ
ต้องเอาขึ้น
สนั่นลั่งทุ่ง
ล่าง ก็ต้องเอาลงล่าง ล่างแล้วก็มาทางขวา
สวัสดีครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืน ปืนที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Sig Sauer Model SP 202นะครับเป็น SIG รุ่นเดียวกันกับที่มีประจำการในกรมตำรวจฝรั่งเศส แล้วก็มีคันรถนกนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของตำรวจและทหารนะฮะไปจนถึงการใช้งานป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับแมกกาซีนบรรจุกระสุน 9 มม ได้สูงถึง 15 นัดซึ่งเป็นปืนสมัยใหม่คำว่าปืนสมัยใหม่นะครับโดยหลักนิยมของปืนสมัยใหม่ในปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีรางนะฮะราง Picatinny นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนรุ่นต่างๆโมเดลต่างๆนะครับเจตนาก็คือเพื่อติดอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือไฟฉายทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานอาวุธปืนของเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับ พอพูดถึงตรงนี้นะครับผมก็จะมาขอพูดถึงไฟฉายกัน ใครที่กำลังมองหาไฟฉายติดปืนที่มีความแข็งแรงทนทาน ตัวเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบาใช้งานง่าย และที่สำคัญราคาไม่แพง ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เอาละครับ เจ้าตัวนี้นะครับคือไฟฉายนะ Olight รุ่น PL Mini 2 นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 73 กรัมเท่านั้นเอง เป็นไฟฉายติดปืนที่มีความสว่างสูงสุดถึง 600 ลูเมน เมื่อความสว่างสูงถึงมากขนาดนี้แต่น้ำหนักน้อยแค่ 73 กรัมเท่านั้นเองนะฮะ จึงได้ชื่อว่าเป็นไฟฉายที่มีน้ำหนักเบาที่สุดแล้วนะครับ ในความสว่าง 600 ลูเมนเนี่ยของตระกูล Olight ทำให้เวลาที่เรานำไฟฉายตัวนี้มาติดกับปืนน่ะน้ำหนักปืนก็แทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เราไม่แทบไม่รู้สึกถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเลยนะฮะทำให้เรายังสามารถยกปืนในการเล็งยิงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดิมนะครับ ไม่เป็นภาระ นอกจาก มีความสว่างสูงถึง 600 ลูเมนแล้วนะครับ เจ้าไฟฉายตัวนี้ยังส่องได้ไกลถึง 100 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ในระยะ 100 เมตรตัวนี้จะช่วยให้เราแยกแยะเป้าหมาย แล้วก็ตรวจการพื้นที่ได้เป็นอย่างดีทำให้เรามีความได้เปรียบจากฝ่ายตรงข้ามมาก เมื่อต้องยิงปะทะกันด้วยปืนสั้นนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไฟฉายตัวเล็กขนาดนี้ความแข็งแรงทนทานเป็นยังไงแล้วมันคุ้มค่าไหมที่จะซื้อมาแล้วจะพังง่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าผมก็ใช้ไฟฉาย Olight และก็รีวิวมาแล้วหลายตัวนะครับพบว่าทุกตัวมีการออกแบบและผลิตได้อย่างมาตรฐาน แล้วก็เลือกใช้วัตถุดิบในการผลิตหรือ material เนี่ยที่มีความแข็งแรงทนทาน อย่างเจ้าตัวนี้ไฟฉายตัวนี้นะครับก็ใช้เป็นอลูมิเนียมเกรดที่มีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับทำให้สามารถทนต่อการตกกระแทกได้ถึง 1 เมตรนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ในระดับ IPX6 เลยทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันเต็มที่นะฮะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ ยังมีการรับประกันให้ถึง 2 ปี ใช้งานกันไปยาวๆเลย ไม่ต้องกังวลนะเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแบต ในตัวนะครับ ก็จะมี การชาร์จได้อย่างง่ายๆเลยก็คือจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้เป็นแม่เหล็ก เราแค่นำไปแปะตัวนี้ปุ๊บแล้วเอาเจ้าตัวนี้ไปเสียบกับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็ไปเสียบ ชาร์จเข้ากับเต้าปลั๊กของเราตามปกติ มันทำให้เราสามารถเสียบไฟฉายเสียบชาร์จไฟฉายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดไฟฉายจากตัวปืน หรือถ้าต้องการใช้งานปืนต่อนะฮะท่านก็สามารถปลดไฟฉายออกจากตัวปืนได้อย่างง่ายดายโดยเจ้าควิกรางตัวนี้นะฮะแล้วก็นำเจ้าไฟฉายเนี่ย ไปวางชาร์จนะครับ แล้วก็สามารถนำปืนตัวนี้ใส่ซองไปใช้งานได้ตามปกติ เมื่อทำการชาร์จเสร็จแล้วท่านก็สามารถนำไฟฉายเนี่ยมาติดตั้งตัวปืนได้โดยง่ายนะครับ โดยการนำไฟฉายติดเข้าไปที่รางแล้วก็สามารถเลื่อน ไฟฉายไปในจุดที่เหมาะสมที่สุดของปืนแต่ละรุ่นจากนั้นก็ทำการล็อกนะฮะแข็งแรงแน่นหนาเลย การใช้งานนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับเจ้าตัวนี้เป็นไฟฉายอย่างเดียวไม่มีเลเซอร์นะครับวิธีการที่1นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะฮะมีสวิตช์ทั้งซ้ายและขวานะครับสามารถเปิดและปิดได้ทั้ง2ด้านเลย การใช้งานวิธีการที่1ก็คือกดค้างไว้ครับไฟจะติดค้างนะฮะแล้วเมื่อเราปล่อยสวิตช์ไฟฉายปุ๊บ ไฟจะดับนะครับ นี่คือวิธีที่1นะฮะสามารถกดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ และอีกวิธีการเปิดที่2นะครับก็คือกด1ครั้งเพื่อเปิดติดยาวๆเลยนะฮะแล้วเมื่อเราต้องการจะปิดแล้วก็กดสวิตช์ไปอีก1ครั้งเพียงนี้ไฟฉายก็จะติดนะฮะสามารถทำได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของ Quick Lang ตัวนี้อย่างที่ผมบอกหลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปในการรีวิวไฟฉายตัวละของ Olight นะครับที่มีตัว Quick Lang มาให้ เนื่องจากหลายๆ คนเมื่อติดไฟฉายในแต่ละรุ่นท่านอาจจะต้องไปหาซองปืนมาใหม่นะครับอย่างเช่นซองพกนอกและพกในเนี่ยเพื่อใช้กับปืนที่ติดไฟฉายที่ไม่มี Quick Lang แต่ข้อดีของ Quick Lang คือท่านไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนซองปืนนะครับท่านสามารถถอดไฟฉายออกได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็นำปืนเนี่ยไปเสียบใช้งานกับซองปกติได้เลย เมื่อท่านต้องการจะใช้งานปืนท่านก็สามารถหยิบไฟฉายออกมานะครับแล้วก็ ประกอบเข้ากับตัวปืนได้อย่างรวดเร็วนะฮะไม่ถึง5วินาทีไม่ถึง3วิเลยด้วยซ้ำนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถนำปืนไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะฮะ ทีนี้หลักใหญ่ใจความเลยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไฟฉายที่มีคุณสมบัติมากมายขนาดนี้ราคาจะแพงหรือไม่นะครับผมบอกได้เลยว่าราคาไม่แพง ราคาดั้งเดิมเขาเนี่ยไม่แพงอยู่แล้วก็คือไม่ถึง 3,000 บาท แต่ตอนนี้นะครับทาง Olight เนี่ยได้จัดโปรโมชั่นโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมเวลา 2 ทุ่มจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม 65 นี้นะครับเวลา 10 โมง นะฮะโดยที่เจ้า Olight PL Mini 2 เนี่ยจะมีส่วนลดสูงถึง 30% นะครับจากราคาปกตินะฮะราคาปกติของเขาก็คือ 2,880 บาท ก็จะลดเหลือเพียง 2,016 บาทเท่านั้นเอง ลดไปได้ถึง 800 กว่าบาทเลย ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่มีความแข็งแรงทนทานสูง มีความคุ้มค่าแล้วก็ไม่เพิ่มภาระให้กับปืนเวลาที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ย่อมเยามากๆ ยังดีกว่าไปซื้อไฟฉาย BB กันมาใช้เยอะเลยครับ อันนี้มันไฟฉายเกรดปืนจริงนะครับ เอาละครับ ใครที่สนใจสามารถกดลิงก์สั่งซื้อใต้คลิป นอกจากทาง Olight จะจัดไฟฉายจัดโปรโมชั่นสำหรับไฟฉายรุ่น PL Mini 2 แล้วก็ยังมีไฟฉายรุ่นอื่นๆ อีกมากมายหลายรุ่นเลยที่ทาง Olight ได้จัดโปรโมชั่นร่วมกันนะฮะ ใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ Bee Gun and Bomb สวัสดีครับ บาย